<laughs> ใช่แน่เลย คนนี้ ถอยได้หรือเปล่า ฮะ ถอยได้หรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวจะขับไปเรเบลแล้ว
<laughs> ทำไมรถมันดูกระจกแตก <laughs>
อย่าสิก็ไม่ต้องมองกระจกดิ
ใช่เหรอ เท่ปะ ฮะ เท่ปะ พูดออกมา เท่ปะ
คิดยังไงถึงตัดทรงเนี้ยหรอ
เท่อะ เย็นหัวด้วย เท่ปะ
มันจะเท่อยู่ถ้ามันไม่มีไอถ้ามันละเอียดกว่านี้แบบข้างๆมันโกนไม่หมดอะ
มันคือขี้กากนะ ชันตุนะ
ไม่มันไม่หมดไง
มันคือชันตุ
เช่นนะตู
ใช่ มันต้อง ต้องซื้อยามาทานะ
ก็ต้องไปหาหมอน่ะเหรอ
ใช่ หาหมอไม่หายหรอก ต้องเอา เอาขมิ้นมาทานะ
ขมิ้น
อืม ใช่
จริงเหรอเขาไม่มาทาเหรอ
ใช่ มีขมิ้นไหมล่ะ
ไม่มีต้องไป
เท่ปะ เท่ไหม
ไม่สวนหรือเปล่า
เท่ไหม
เท่เท่เท่ก็ได้
ไอ้เท่ก็ได้ให้มันแปลก
ทำไมทำไมเราไม่ เขาด้วย
ๆ ใช่ ปลูกเขามา
ใช่ปะ
ใช่ ปลูกเขาก็ดึงจาก ก็ที่ปกติผมมันอยู่ข้างบนใช่ไหม ก็ดึงมา มาแปะข้างล่าง <laughs>
อ๋อต้องใช้กาวสองหน้าป่ะเนี่ยหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ ใช้กาวตาช้างเหยาะๆแล้วก็ตึ๊บเลยใช่
กาวตาช้าง
มัน มันก็จะแบบร้อนๆทีเดียวนะ
เฮ้ยกาวตาช้างเนี่ยนะ
ใช่ กาวตาช้างแปะๆเลย เท่ป่ะ
เท่ก็ได้เท่เท่
ดูแบบ มันเป็นไงเนี่ย พูดพูดจากใจ ขอฟังหน่อย
ไม่อะทรงเดิมเท่กว่า
นั่น
มีเหมือนไอ้นี่เลย
อะไรอีกอะ
ไก่อะ
นั่น ใช่เหรอ เหมือนกาแจ้เหรอ
อืม
<laughs> เท่ปะล่ะ
เหมือนจริง
ทุกวันพี่จะใช้ทรงผมนี้สักพักหนึ่ง
ใช่ สักพักหนึ่ง
อืม ใช่
หนึ่งวัน
ไม่อะ ก็สัก เจ็ดแปดวัน
สอง เจ็ดแปดวัน
ใช่
ได้
จะได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวก็ชิน
จะได้ไม่ต้องมีแบบ หญิงจะได้ไม่ต้องมาจีบ ใช่
อ๋อก็คือไว้ทรงนี้เพื่อไม่ให้หญิงจีบ
ใช่
พี่ไปจีบแทน
ไม่คิดว่าเขาจะเอาปะล่ะ ทรงเนี้ย
ก็ไม่แน่หรือเปล่า
อ่ะ
ไม่รู้อาจจะมีคนชอบก็ได้
นั่น นั่น ใช่เหรอ นี่มีคนชอบด้วยเหรอ
อาจจะไง
อาจจะคืออะไรอ่ะ
ก็อาจจะมีไง
ใช่เหรอ
คนในเมืองตั้งเยอะลองไปถามเขาดิว่าแบบชอบไหม
อะไรถ้า แล้วถ้าเป็นเราเราเกลียดป่ะทรงเนี้ย โดยมาตรฐานนะ นี่
โดยมาตรฐานเฉยๆไม่ได้อะไร
หลอกหลอกถามหนึ่ง ใช่เหรอ มันดูแบบอัปลักษณ์ไหม
อะไร ไม่
<laughs> ฮะ
ก็ไม่สิ
ใช่เหรอ
อือฮึ
มันดูแบบ น่าเกลียดป่ะ
ก็บอกแล้วถ้าเนี่ยข้างๆมันเนียนน่ะมันจะ โอเค
ใช่เหรอ
อืม
เอา พูดมากเดี๋ยวก็ทิ่มตานะผมเนี่ยเอาสักจึ๊บไหม ฮะ ขำอะไรอ่ะ
ไม่เอา
ขำอะไรอ่ะ
เอากำลังคิดอยู่ว่าจะได้ไปนอนกี่โมงนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ เขาจะไปนอนแล้วเหรอ
ก็คือไม่ ก็เราทำให้หมดไง
แล้วนี่หมดหรือยังเนี่ย
เหลืออีกประมาณหกพัน
ฮะ เหลืออีกหกพัน
ใช่
ต้องไปนั่งเก็บอ่ะเหรอหรือว่าอยู่ในตู้
ไม่อยู่ในตู้ขนส่งเฉย
โอ้โห ว่าง
ๆคำนวณแล้วไง
ขับรถให้ปะ
คำนวณแล้วคือตีสี่
ว่างขับรถให้ปะ
ไม่นอนเหรอ
ไม่
ก็พี่มาตั้งแต่บ่ายไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอรู้ได้ไง
เอ้าก็เมื่อวานพี่บอกว่าพี่จะมา แอร์ดรอปเที่ยง
อืม ใช่เหรอ
ใช่
ไปเก็บรถก่อน จะขับรถให้ว่าง แปลกๆพี่รู้สึกว่าพี่เย็นหัวว่ะ
ไม่เย็นก็แย่แล้ว
<laughs>
ไม่เย็นก็คือแปลกอะ
ทำไมอ่ะ
สีโล่งขนาดนั้น
ไปดิ ไปแลข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าแลอะไรอ่ะ ฮะ
ไหน
แลข้างหน้าข้างบน
จตุจักร
อยากรู้เหมือนกันไอ้ที่มันขับรถพังเนี่ยมันเป็นไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยปั่นป่วนว่ะ สภาแอบดูวะคืออะไรวะ Let's go
แน่ใจใช่ไหมที่นั่งหลัง
อ่ะถ้าเกิดมันพังถ้าเกิดคว่ำพี่ก็ตายแค่นั้นเอง ลมมันเย็นมากเลยอะลีน
เย็นนะ
อืมเย็นมากอะแบบวู้วู้อะวิววิวอะ
มันรู้สึกยังไงอะถ้ามันแบบ มันผมลมมันผ่านไม่หมดอ่ะเข้าใจปะ มันเหลือผมอยู่ตรงกลางนิดนึงไง
ไม่มันผ่านหมด <chuckles> มันแบบวู้มันเป็นแบบ
แต่มันไม่รู้สึก
ความรู้สึกมันแบบเหมือนเสากระโดงเรือ
แปลกๆหรอ สาวจะลองเรือ
ใช่ แบบมันมันมันเหมือนจะต้านลมแต่มันก็ไม่ต้านลมอะ ระเบิดปะเนี่ย นั่น นั่น มันหมดเหรอ
ใช่เลยแค่ยี่สิบ
ขับยังไงให้แบบนี่ถอยหลังชนละหนึ่ง กระจกหน้าน่าจะคว่ำสเกิร์ตบุบ ชัดเลย
ไม่คนอื่นเขาชนกูขับแบบดีมาก
ขอเชยชมหน่อยขับไปเรเบลเนี่ย ฮะ
โอเคได้เดี๋ยวดูเลย ระดับเซียน
คำนวณแล้วตีสี่หกพัน <laughs> อยากลองมันเป็นยังไงวะฮะ อ่ะมาว่างด้วย ตีสี่ฮะ ว่ามีหลับในกันบ้างแหละจริง สักพักก็ง่วงเชื่อพี่ปะ
ไม่จริงตีสี่ทุกวันนะเดี๋ยวนะ
เริ่มยังเริ่มยัง <laughs> ใช่เหรอตี <laughs> อ๋อตีสี่ทุกวัน
อืม
แล้วก็ตื่นเช้าเหรอ
ก็ตื่นเช้าก็ตื่น
อืม
แล้วบ่ายก็เข้าใหม่อ่ะ
ใช่เหรอ คือติดเกมแล้วว่างั้น
ไม่ได้ติดเกม
ไม่ได้ติดแต่ออนยี่สิบสี่ <laughs> ฮะ
ไม่ไม่ยี่สิบสี่ดิมันมีพักไปประมาณ
อ๋อ
แปดเก้าชั่วโมงเห็นปะมันจะยี่สิบสี่ได้ไง
อ๋อ คือนอนนอนไปสักห้าชั่วโมงฮะ
ไม่ต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมง
อ๋อต้องนอนแปดชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
จริงดิ
เอ้าก็เขาบอกต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงไง
เขาอะใคร ฮะ เขาอะใคร ให้เขาแบล็คคูล่าเหรอ
ไม่รู้เขาบอกมาใช่
เขาอะใคร
เขามาเข้าฝันอะ
ใช่เหรอเขาบอกว่าไงอะ
เขาบอกว่าต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงไงถึงจะแบบ ร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
สุขภาพดีใช่
อืมไม่น่าล่ะยิ้มกว้างจัง <laughs> อะไรนะฮัลโหล
พูดว่าอะไรนะ
ฮัลโหลลมเย็นลมฮัลโหลไม่ได้ยินลมกอก
<chuckles>
ลมกอกเหรอเหรอ <chuckles>
ไม่มันมันจะไม่ถึงเลเวล
ทำไมอ่ะ คว่ำเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะคว่ำ
มันจะคว่ำได้ไงอ่ะฮะ พี่จะบอกพี่จะบอกวิธีอะไรให้อย่างเอาปะ หืม เฮ้ยนั่นนี่ไงคนละหนึ่ง พี่จะบอกอะไรให้ฟัง
วิธีอะไร
พี่ เมาส์เมาส์หนูอะข้างข้างข้างเมาส์หนูมีปุ่มไหม
มีรู้แล้วรู้แล้วว่ามันต้องทำใช่ไหม
เออ เออ ตั้งเป็นไมค์พูดเลย
ไม่เอาขี้เกียจอ่ะ
ขี้เกียจหรือไม่รู้มันทำไง
ทั้งสองอย่างเลย
ฮะ <laughs> ถ้าเกิดทำแล้วมันชีวิตมันจะเปลี่ยนนะ เข้าใจป่ะ
ไม่อะมันจะพูดมากกว่าเดิมอ่ะไม่ได้
อ้าว ทุกทีก็พูดมากอยู่แล้วนะ
ไม่นะ
ใช่เหรอ
อืมฮึ
พูดนะพูดไม่หยุดนะไม่บางทีพี่ก็เห็น
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่จริงอันนี้ค้านได้
นั่น จริง
ทำไมรถมันหมูแพนด้าเลยอะ
เออป่ะ
แต่ไม่ใช่น้องต้องสีมะนาวกว่านี้
มัน ใช่ คืออะไรสิมะนาว
เอ้า
เฮ้ป่ะ
ไงสีรถอ่ะ
นี่แล้วกูเจอ พอยอดใช่ โอ้ยปักยอดใช่
เฮ้ย เจ้าแต่งทรงผมอิหยังของเจ้าล่ะเนี่ย
ส้มผมทิ่มตาฮะ เอาสโบ
สุดยอดไปเลย คน คนพัง โอ้ ตายแล้ว คุณคุณบอกช่างแม่นบ่ว่าอยากได้ทรงผมหล่อหล่อคือผม
บ้า
แต่ว่าโทษทีนะหน้าตาคุณมันบ่ได้อะ
โบ
ก็เลยได้ทรงนี้
เตะปากสบอ
เฮ้ย ใจเย็นเด้อ ผมบ่ได้เฮ็ดอิหยังเดะเนี่ย
เออ มันบ่
ไปก่อน
เธอ
แมน
เด้อ
เธอใหญ่
จกปูนบ่
มันบ่แมน
จกปูนบ่ มันบ่ใช่ มันบ่แม่นมันบ่ใช่
มันบ่แมน
มันบ่
เฮ็ดหยังกัน
เฮ้ย
แม่น
เฮ็ดหยังกัน
คุณน่ะเว้าจั่งซี้น่ะมันบ่แม่นแล้ว
มันบ่แมนมันบ่แมน โอเคเจอกันเด้อบักยอดชาย
เอ้ย เจอกันเด้อนัวเนีย
<laughs> แต่รู้ได้ไหมกูไอ้เหี้ย
ทำอะไรกัน เฮ็ดหยังกัน
ปวดหัวเลย ปวดหัว ปวดหัว
<laughs> ปวดหัวไอ้เหี้ยเจอกูแล้วปวดหัวเหรอมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ ไอ้ชิบหายเจอกูแล้วปวดหัวเนี่ย เฮ้ย ของก็เยอะ อืม ยืนทรงเท่ดีกว่ากู ทรงแบบเท่ๆนั่นแหละ <laughs> ยืนแอคหน่อย อ้าย พี่ลงกระเป๋าพี่เทปะ หึ
เท่เท่มากครับ
มันไม่จริงใจแบบแบบสักๆตอบกำลังรีบอ๋อโอเคโทษที <laughs> เฮ้ยว่างนะกูเนี่ย ดูกูว่างนะเนี่ย ว่างจังว่า เออ ถ้ายัดในตัวมันได้ทีเท่าไหร่วะสามร้อยน่าจะได้ยังวะเต็มยังวะเขายัดในตัวเท่าไหร่วะสามร้อยป่ะวะเอ๊ะใช่ป่ะวะรอบสุดท้ายปะเนี่ยในตัวหรือหรืออีกรอบหนึ่ง
ยัง
หรืออีกรอบหนึ่งเหรอ
อีกรอบนึง
โอเค
ยังอย่าเพิ่งขึ้นให้หนูขับนะ
เฮ้ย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 
ทำไมอะ
อ๋อได้ได้โอเคไป let's go น่ะงึงงักงักมันเป็นจะงึงจะงักเคยฟังเพลงนี้ปะ
เคยเคยได้ยิน
เคยฟังไหมจังซี่มันต้องถอดเนี่ยลอง
เคยเคยเคยได้ยินเคยได้ยิน
ทางดีๆก็ได้มั้งไปทางดีๆก็ได้
ไม่มันขับทางนี้ชินแล้ว
โอ้โห
โหระดับเซียน
อ่ะซ่อมรถให้แล้วหนึ่งทีดูดิกระจกจะแตกว่ะสักพักชนปั๊มประชดอีกเรียบร้อยคืออะไรอ่ะนั่น
ไม่สองมันอ่อนแอ
<laughs> คือเสาก็อยู่ของเสาเฉยๆหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เคยแบบขับรถผ่านแล้วอยู่ๆเสาไฟฟ้ามันหักลงมาเหรอคือแบบมันเหมือนไม้จิ้มฟันอะ
เคย นั่นไหวไหมเนี่ย
ไหว
จริงอ่ะ
ไม่พี่ไหวเปล่า
<laughs> พี่ก็ไหวนะแอร์เย็นๆใช่มันเริ่มแบบเบาแอร์ได้ปะแอร์มันตีขึ้นหัว
ละ โมแอร์ ไม่เอามันร้อนอ่ะ
มันเย็นหัว นั่นนั่น แล้วเราติดมิเตอร์ที่รถด้วยเหรอ
ฮะ
อ้าวเราลองเปลี่ยนมุมมองดิลองดูมุมมองที่หนึ่งอ่ะ มีมิเตอร์ข้างบนหัวด้วย
ไม่เอาเดี๋ยวขับชน
ก็จอดจอดก่อนก็ได้แล้วก็ดูเหมือนมีวอล
ไม่เอาเสียเวลา
<laughs> ใช่เหรอเสียเวลาเหรอ
จริงเดี๋ยวมันจะถึงเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นไอรีนตีห้าไม่ได้
<laughs> อ๋อทำรอบเหรอ
ใช่
ไอเรน กินอะไรดีอ่ะ
ว้าวว่าไงคะ
กินอะไรดี
อะไรนะ
กินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรตอนเนี้ยนะ
ใช่
กินตอนเนี้ยนะ
ใช่ทำไมอ่ะ นั่น
ว่า ไม่ได้
ฮะ
ได้เห็นไหมห้ามชวนคุย ไม่มีสมาธิ
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยกินอะไรดีอ่ะสรุปกินอะไรดี
น้ำเปล่า
ใช่เหรอมันอิ่มเหรอ
มันไม่ได้หิวซะหน่อยเวลาเนี้ย กินตอนนี้ก็อ้วนดิน้ำหนักขึ้น
ไม่ ไม่มันไปอ้วนอ้วนมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง
อ๋ออ้วนมันเป็นทุนเดิม
ใช่เราจะเพิ่มทุนเข้าไปนะ ถ้ากินหม่าล่าตอนนี้ขี้จะแตกเปล่า
แสบท้อง
อ๋อ ใช่เหรอ
อืม มันเผ็ดดิ มันก็จะแสบท้องไง
เออเรากินเผ็ดได้ปะ
ได้
ขั้นไหนอะ แบบเทพริกหมดกระปุกอะไรอย่างงี้ปะ กินได้ปะถ้าอย่างนั้นอะ
ใครเขากินเทพริกโอ้โห
เอ้า เขาก็มีไม่เคยดูทีวีแชมเปี้ยนเหรอ
แสบท้องตายดิ
นั่น
เดี๋ยวพี่ลองกินยัง
ยังเลย
แบบนั้นอ่ะเออพี่ลองกินก่อนแล้วค่อยมาบอกหนู
นั่น นั่น กวนตีน เดี๋ยวเรียกว่ากวนตีน
เห็นไหมรสสุภาพดี
ไม่ชนแม่งแต่เสา
ดูดิ
คิดไงถึงเลิกอันเนี้ย
เพราะว่า มันคือหน้ากากเลือดกำเดาไหลนะ ใช่
แค่นั้นเลย
ใช่ ถูก ทำไมอะ มันดูเหมือนแบบว่า หน้ากากนี้มันทรงแบบว่าเหมือนเสพหนักเกินไปดูตามันโบกออกมาทรง
อืม
ใช่อยากเท่แบบแบบเท่ทรงเสพอะไรเงี้ย
พี่ไม่รู้สึกเห็นว่าผมมันทะลุออกมาคิดว่ามันเป็น
เสพจน มันไม่ใช่ผมมันคือขนขนของลิง เข้าใจปะ
ไม่ใช่
นั่น เถียงวะ
ผมพี่มันมา
จริงๆไม่ใช่
เนี่ย
มั่ว
ตอนแรกคิดว่ามันมากับหน้ากากนะ
นั่น ไม่ใช่ก็บอกเอ้ยใช่มันมากับหน้ากาก นั่น
หลุดอันนี้คือหลุดแล้ว
หลุดอะไรไม่หลุดตาโปนเลยบอกหลุด เห็นป่ะตาพี่แบบเหลือก น่ากลัวปะ
อือหือ
ใช่ไหม
ดูฟันดี
ทำไมอ่ะ เหมือนเป็นฟันแมงนะ
ไปหาหมอดัดฟันไหม
เออ แต่มันก็ไม่เท่ มันไม่ใช่ทรงเสก
เอ้า
จริง
ต้องเปลี่ยนเนาะซื้อใหม่ไหม
ลองไป อ่านเรื่องเสียตังค์ นี่แล้วก็มีหน้ากากนี้
ใช่ใช่ทิ้งหน้ากากไปแล้วก็ซื้อใหม่
นั่น
ดังโดดดกร้อยดีดิดด้านะครับ
ไม่เปลี่ยนหน้ากากไม่ไปไม่ใช้หน้ากากอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เดาเด้งได้นะ
อ๋อได้ยินเป็นหน้ากากหมูตกใจ
ได้ได้นะครับ
หน้ากากหมู เฮ้ยก็ลองดิหน้ากากหมู
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีตังค์
เดาดูนะ
อ๋อไม่มีตังค์
ดูหน้าขมวดกัน อ่ะหน้าดูขมวดคิ้วขมวดป่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงก็หน้าคิ้วขมวด
ไม่ มันปกติหน้าปกติ
ดาวดึงเด็ดดึงนะครับ
<laughs> มาดิ
น้ำ
เห็นหน้าพี่ป่ะ
ดำได้ได้
ใช่เหรอจำไม่ได้เหรอ
ได้เหรอ
เนี่ยพี่กำลังทำ โอ้โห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 แบบเนี้ย เห็นป่ะ ไอรีนหน้าพี่ง่วงมากตอนนี้ หน้าพี่ง่วงมากเห็นป่ะ เห็นป่ะ
ดังโดดโดกดอยด้าดี
ใช่หกร้อยห้าสิบครั้ง
โด่งดาวด้วย
<laughs>
เรียก
เฮ้ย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 เขากำลังเล่นหน้าอยู่เลยโถโถปาก
ทำไมอ่ะ เอาก็ไปเล่นสิ
ไปไปไป let's go พี่ขับให้ไหม
ทำไมอ่ะไม่อยู่สแวะทาก่อนเคี้ยวหัวใกล้จะระเบิดตายแล้ว
อ้าวใช่เหรอ
ใช่
เครียดเลยเหรอ พี่ปาแค่นี้แค่เครียดเลยเหรอ ถึงกับเครียดเหรอ
หนักเลยปวดหัวเลย แบบหัวจะระเบิดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ ตายแล้ว ปากขึ้น แต่ถ้ากายจอกัน เขาจะได้จำไม่ได้ ไม่เขาจะจำไม่มีใครจำได้
ไม่ได้ก็แย่แล้ว
ทำไมอ่ะ สวัสดีครับ ไหนปะไม่ใครจำได้
นี่ไง
ทำไมอ่ะ ไม่ใครจำได้ หมดตังค์ยัง โอ้ตังค์เยอะเหมือนกันนะนี่
เห็นได้ไง
เนี่ยก็ยืนดูอยู่เนี่ย
แอบขโมยเงิน
ขโมยตอนไหนอ่ะ ฟังเพลงไหม ฟังเพลงไหม
ฟังเพลง
กินกี่แก้วนะสองแก้วเหรอ
น่าจะสามอ่ะ
ใช่เหรอ ฟังเพลงปะ
ฟังสี่เปิดไหม
ได้ได้ผมเปิดให้ ร้อยให้ไปเปิดเพลงด้วยโดน อืม ปาโบเฮ้ย
เคียวสวยแฟมิลี่
อย่า
เจคีบอย
อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลาลาลา
ลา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 เคยฟังเปล่าเพลงเนี้ย
ลาลา ลาลา ลา ลา ลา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 
เคย
ใช่เหรอ
เพราะมาก
ลาลา ลาลาลา
ใช่
ผมเด็กบึงนาครับ
นะครับ
อยู่เคเคทา
อยู่เคเค
นานลอง
ว
บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ
ได้
แน่นอน
แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนาครับอยู่
อืม
เค เค Town
มันต้องแดนด้วยนะเข้าใจปะ
ไอเรื่องไม่ดีก็ทิ้งมันไป
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกันใหม่
เฮ้ย เฮ้ยมันดูแบบจริงเฮ้ย
yeah เอสโคบาบาบาลาลาลาวันวันก็โทรหาแต่นะสาวสาว
บาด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 า แต่สาวสาว
น้องน้องโทรมาก็ตัดสายสาวสาวนั้นต้องมาก่อนเอสโคบาบาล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 าวันวันก็โทรหาแต่นะสาวสาวเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้สาวสาวพุ่งชนไว้ก่อนบางทีเฮียก็คิดหน้าตาเฮียมันดีสาวสาวก็เลยติด
เคลียร์เสร็จแล้ว
สาวสาว
เป็นเรื่องนะปกติแค่กระบอกมันอย่างนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากๆนะจ๊ะน้องๆคนนั้น
ปะ สักพักติดหูด้วยกากเลย สวัสดีครับ ผมเด็กบางนาครับ อยู่เคเคทาว
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับอยู่ เค เค Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา